โอ้ยละนอ ละน้ำเอ้ยน้ำล้นห่วย ละว่าน้ำเอ้ยน้ำล้นห่วยไหลเป็นห้วยแล้วออกอ่าว แต่น้ำมนบัวขาว แต่เขาวงลงสู่ไต มาหอมใส่ แม่พะยัง มาหอมใส่ แม่พะยังไหลเป็นวัง เออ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 นอ นาง แล้วมาจะได้เก้าเรื่องประวัติศาสตร์ลำพะยัง มีแผนทางจารึกสื่อว่าลำพะยังมี ลำยังมีแผนที่กกปลายอยู่ใส่แน่ มีจากมุมจากแง่ จากลำลางเลาะเลี้ยวไหลเกี่ยวเขาใส่กัน ต้นน้ำนั้นกำเนิดอยู่แต่ดงหมูมาแต่เขาผู้พานผ่านแต่เหนือลงไต สายลำยังเป็นคือเถาวันไม่มีขแขนงหาห้อย มีบอนคอยบอนแชง ตกฤดูว่าแรงบ่เคยแห้งแจงเขิน สมนิยามเพิ่นเอิญเอิญสื่อว่าลำยัง ยัง บ่มีเมิดไปลดเอื้อยไหลอยู่ห้าวนี่ บางตำนานเพิ่นขันสีว่ามีผีน้ำสางกอ แปงขัวคนเฮ็ดล่อทหารจุ่มกุมภาวอ ข้ามไปแล้วสิพ่อขัวลมพังเพ ผีกะเฮโลจับไหลกินตามน้ำ จักเสียงถามเสียงไห้ ว่ามีไผ่นั่นยัง บ่ มีไผ่ยังบ่ แม่นมีไผ่นั่นยัง บ่ ยังบ่ยังนั่นละพอพ่อมาเป็นสื่อเอิญเอิญเว้าดอกว่ายัง ได้มาเป็นสื่อตั้งสายแม่กระแสสินซุ่มผีกินเหลือหลอจังก่อน้ำไปตามนั้น แต่เขาวงลงมาหันน้ำสายหูบ่สู่ใหญ่ ลำไม่เสือกะไหลใส่ทั้งสาขาใหญ่น้อยไหลเย่แม่มโน เป็นเขินแข้งแกงโลห่วยเพิงต่อหน้ามน ไหลวนลงบัวขาวอ่าวหน้าคันเขามีสาขาไหลเขาเป็นวังเวินแจ้งเคิงมีบอนเบอบอนเบิงเวินกวงดอกลวงไหล แต่นับได้ห้วยไส้ใหญ่น้ามน ไหลรวมปนกันมากับเหล่าสาขาหน่อย มาไหลปล่อยไหลกำไหลลำลางขอบอ่างเอิ้นกันเป็นวางวาง ห่วยสะทดมาโค้งห่วยสมปอยห่วยแรงไหลแวงขอใส่กันห่วยลักทอดว่านั่นก็เชื่อมต่อลงตามหลังใส่จุ่มจังลำพุง บุงเมยว่าดีพี่ สมสนุกมานี่แถวพ้นทองน้ำไหล ลอง เป็นงองององงองกุดกุ้งบุงกะเบา แถวหนองพอกพี่เล่า ห้วยไส้ใหญ่ผู้คำบก ไหลลงตกลำยังกระดังเดียวกันแท่แฉภูมิหลังแต่ปางกีหลักฐานมีสี่ตำแหน่ง แทงเสมาหินทราย อยู่ผู้สิมนั่นชัดแจ้งบุงหมักฟักกะบงแจ้งแสดงไว้ว่าใหญ่หลวง กรุงทวารวดี คือสิกวงต่อกวงคุ้มเฉดคายน้ำสายยัง ดังที่เห็นเสมาอยู่วัดสิมริมน้ำตามสายทามสายห่วยลำพะยังตั้งแต่ก่อน มีให้เห็นอยู่เป็นบอน สันคู่เมืองใหญ่น้อยจังลามคอยเข้าทินเส ลงมาหอดพี่เด พี่เดห้วยแก้วใหญ่ลำยาง ไหลแต่ทางดงคู่สู่พะยังทั้งสิ้น ดินแดนนี้ประวัติมีให้สืบต่อแต่คำสู่ลูกพะวอ มาตั้งนำดอกไม้เสียงสอยทางาม นนอีเปียอยู่คนละฝั่งน้ำกับนนเพจโบราณ ดอนพุตานาวี ทางเมืองไผ่ดอนตุ่มหรืออ่าวซุ้มดอนคอ มีสาขาไหลหย่อมารวมกันอีกบัน ใหม่ ห่วยดูลาดห่วยไผ่ เสลภูมินี่บอนไทยบัดยังใหญ่เข้าสู่สีแถบพื้นที่บ้านโพตากหน้างาม ลามลงไปวังเวินบ่อนเนินไส้ไก่กวงเป็นท่ามเครือเขาขวงจุ่มเจือเดือละดาดธรรมชาติแต่งไว้ส่วนใดซื่นสะอ่อน เป็นกระแสยอกย้อนห้อยบอนพันวังเป็นสะพังเฟื่อยโฟโงงงแก้มงงจังไหลหลงไหลเลี้ยวคดเจียวไปห้อย เย นี่ละน้อยาแม่ ประวัติศาสตร์บงสีน้ำนี่ตั้งแต่หลังสองร้อยยี่สิบกิโลแต่บอนกกหอดบอนยังบรรจบแม่กระแสสี ความอุดมสมบูรณ์ดีนกป่าคณะนามตามสายทามสายห่วยอำนวยผลคนใด เพิง มาตั้งแต่นานเฮิงแต่สายเทิงหอดใต้คนใดเพิงพยังลงไฟฟ้าทานหินเพิ่นสิมาก่อตั้งตำบลเดิดตำบลขวาวแถวตำบลนางามบัดบุงทามสิกายห่าง ทั้งตำบลคำพะอุง ทั้งตำบลนาขามกำลังวางแผนสร้างโรงงานไฟ ใส่ลม ทาง เหลือแต่สื่อละน้อยัง บุกทั้งเหนือและใต้บัดไฟฟ้าสิพาโกนน้ำใสใส ไหลแต่ข้าวปูโซนสิเป็นโพนคุ้ยตาย เนินดินทรายเคยขาวสิเปลี่ยนเป็นสีคำแนมกันไปหลายกำหลายมุมคุมกันบ่ได้กับเสียก็ต้องพอ หลายลำบ่ตำกัน บรรยากาศสิเปลี่ยนชั้นประสมกลุ่มควรผิดสิเกิดเป็นกฎสารละมานฝนบนฟ้าทั้งปูปลาสิไตเสียงยังเหลือเพียงน้ำเน่า เน่า หลานนำมาบอกเรา คำนวณเอาเถิดพี่น้องเสียหรือได้ให้ไตรตรองไผเป็นคนเกี่ยวของไผคนรับผลกรรมนำให้มันเห็นจุดคำให้มันเห็นจุดอย่าหมดหูประตูเยา หันมารวมกันเขา ปกปักแดนลำเนา ให้ยืนยัง ให้ยัง อยู่ เด้อแม่เด้อ ยาสิลูกสิบูให้เหลือหูเอาแจ้งเครือข่าวเอาทำให้สมเป็นลุ่มน้ำประวัติศาสตร์จารึกมาแต่ดึกดำบรรพ์แต่ยุคหินปางกีเกณฑ์ระบบทวารวดี ลพบุรีก็เลยลวงมาอยุธยา รัตนโกสินทร์จนวันนี้สิขาม ลวง มาซอยกันเห็นห่วง ลำพะยังนี่สืบไว้ ไทยลาวขา อยู่กะเสริมไทยลาวขาอยู่กะเสริมเด้อคุณยาย เอ้ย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 น้อ นา <laughs>